EP ที่ 6 ถักเสื้อคอเต่าแขนกับตัว จบแถวที่ 16 สวัสดีค่ะ จบแถวที่ 16 ก็ ถักขาที่ 3 ขึ้นมาหรือว่ากีบที่ 3 ขึ้นมาเลยนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ชี้เข้าไปในจุดรวบ เกี่ยวไหมดึงผ่าน ทีนี้ก็ขึ้นมาอีก 2 หลักปลดพร้อมกัน โซ่3ขยายนะคะ 1 2 3 1 2 3 ทั้งหมดได้ 4 ขาหรือว่า 4 กลีบนะคะ ก็เดี๋ยวจบแถวเราค่อยมาถักเพิ่มขึ้นมาอีก ตรงนี้ก็โซ่3จบแถวแล้วค่อยมาถักตรงนี้อีกกลีบหนึ่งค่ะ ก็โซ่3มาเนาะ โซ่3มาแล้วก็มาถักลงในห่วงตรงนี้ 8 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 โซ่3แล้วก็มาถักแยก 1 2 3 โซ่3อีก จะได้เป็น 2 ชุดนะคะ ตรงนี้ก็จะยังเหลือ ลดเข้ามาอีกเหลือ 1 2 3 4 5 เหลือ 5 หลักทั้ง 2 หลักรวบ โซ่สอง ลืม โซ่สาม โซ่สามอีก สามหลักปลดสองเส้นค้างไว้ครบสามครั้ง ค่อยปลดพร้อมกัน แล้วก็โซ่สาม โซ่สาม เพื่อจะไปถักแปดหลักลงในห่วงโซ่ 10 ตรงนี้นะคะ แถวที่ 13 ก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้น ก็มาถักกลีบที่เหลือนะคะ สามหลักปลดพร้อมกัน โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มโครเชต์ แล้วก็ซี่เข้าไปในจุดรวบ พันหัวเข็ม ดึงผ่านออกมาหมดเลย แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ถักสองหลักขึ้นมาเพิ่มให้เป็นสามหลัก โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็ลงในกึ่งกลาง หนึ่งหลัก โซ่สามอีก โซ่สามอีก แล้วก็มาถัก ทางแยก หนึ่ง สอง สาม ถักอีก คู่นี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เขาก็จะแยกออกจากกันโดยมีคอหนึ่งคอหนึ่งหลักมาผ่ากลางนะคะ ระหว่างลายระหว่างก็จะเป็นโซ่สาม โซ่สาม ตรงนี้ก็อีกกลีบหนึ่งก็ถักมาให้ครบ แล้วก็มาเชื่อมต่อกันตอนจบนะคะ อันนี้ก็ถักมา มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะขยายหลักจากหนึ่งก็จะเป็นสามแถวต่อไปนะคะ ทีนี้ก็โซ่สามมา โซ่สามมาแล้วก็มา X ลงในหลักที่สอง เว้นหลักที่หนึ่ง มา X ลงในหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โซ่แปด แล้วก็มาลง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงในหลักที่เจ็ดนะคะ โซ่สาม ลงในหลักที่เจ็ด แล้วก็ตรงนี้ก็มาถักปกติ โซ่สาม พันหัวเข็มโครเชต์ แล้วก็มาลงในโซ่สาม กึ่งกลางหนึ่งหลัก โซ่สามอีก แล้วก็มาถัก ถักอีกสามหลักปลดพร้อมกัน สามหลักปลดพร้อมกัน แล้วก็โซ่สาม ตรงนี้ก็ยังลดเข้ามาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง จะเหลือสองคู่น่าจะเป็นแถวหน้านะ แถวหน้าน่าจะหมด โอเค ใช่ แล้วก็โซ่สอง ก็มารวบ มาถักตรงนี้ปกติ ฮะ ตรงนี้ไม่ใช่นะ ลืมไป ขอโทษ ขอโทษ ตรงนี้ถักปกติค่ะ ไม่ลด ลดตั้งแต่สองหลักแรก หนึ่ง สอง โซ่สาม แล้วก็มาถัก อันนี้เหมือนสองลาย สองแถวที่ผ่านมานะคะ ถักมาให้วนรอบเลย มาจบแถวด้วยกันแล้วขึ้นแถวใหม่ จบแถวที่ 14 นะคะ เชื่อมต่อเลย หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้มาตรงนี้ก็มาหลัก หนึ่งหลัก ตรงนี้ก็ลงสามหลัก ถักคอหนึ่งคอ สามหลัก ขยายหลักแล้วก็โซ่สามอีก ขยายหลักเพื่อจะขึ้นลายต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้แปดหลัก แถวนี้ก็ต้องเป็นหก ลดเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สามหลักนะคะ ขยาย ขยายหรือว่าเพิ่มหลัก ก็โซ่สามมาถักตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ก็โซ่สามมา ลดหลัก แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายหรือแถวจบลายนะคะ ก็จะยังเหลือหนึ่งสองหลักรวบตรงนี้นับเป็นหนึ่งหลักนะคะหนึ่งสองสามสี่ถ้าใครยังเหลือสี่หลักถือว่าถูกนะคะ ถ้าใครเหลือเกินหรือว่าไม่ครบสี่หลักถือว่าไม่ถูกนะ แล้วก็ลงไปในที่หนึ่ง หลักที่สองรวบ แล้วก็หลักที่สอง หลักที่สามหลักที่สี่ อย่างนี้จะได้สองคู่แบบนี้นะคะ ก็โซ่สอง มารวบตรงนี้ หนึ่ง สอง รวบเข้าหากัน แล้วก็ หนึ่ง สอง รวบเข้าหากันโซ่สาม แล้วก็มาถักตรงนี้นะคะ ก็จะแค่นี้ลายหนึ่งลายถือว่าจบ นะคะ หนึ่งลายถือว่าจบทีนี้ก็เตรียมขึ้นลายที่สอง ไว้เจอกัน EP ที่7เนาะอันนี้ EP ที่6โอเค EP ที่7เราค่อยมาจบแถวนี้แถวที่เท่าไหร่14ถ้าจำไม่ผิด เมื่อกี้นับไปแล้วก็ลืม โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชม นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ